เป็นแอนิเมชันที่เรียกได้ว่าสวยงามที่สุดในยุคนี้ แล้วก็เป็นจุดผมมองว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนของแอนิเมชันเลยนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้มันจะมีแอนิเมชันแบบของ Pixar ที่แบบเหมือนพยายามที่จะเข้าใกล้ความจริงมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ แดงสีหน้าผมหน้ามีขนแล้วอ่ะแบบแบบแบบใกล้ความจริงมากๆ จน Into the Spider-Verse เข้ามาปุ๊บ แล้วมันเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเลยเว้ย มันเปลี่ยนแปลงวิธีคิดว่า เฮ้ย จริงๆแอนิเมชันก็เป็นแอนิเมชันสิ คุณจะไปเป็นมีความพยายามที่คุณจะไปเป็นอย่างอื่นทำไม คุณก็เป็นแอนิเมชันของคุณไปเลยสิ มีความเป็นแอนิเมชันสูง มีการเคลื่อนตัวอะไรบางอย่างที่มันแบบมันไม่ใช่ มันไม่ใช่งานแบบที่เรารู้สึกว่าเคยเห็นกันมาก่อน เออ มันก็เลย มันก็เลยสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับให้กับ genre นี้ แล้วก็ทำให้เราได้ดูอย่าง Puss in the Boots ไม่ได้เน้นเพื่อให้เหมือนจริง แต่ว่าเราสร้างสรรค์งานที่มันมีความการ์ตูน แล้วก็สร้างโลกที่มันมีความการ์ตูนสูง ซึ่งผมรู้สึกว่าจุดเปลี่ยนจริงๆ ก็คือ Spider-Man Across Spider-Verse นี่แหละที่สามารถที่จะสร้างจุดเปลี่ยนแบบนี้ขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นผลงานจากค่ายนี้ที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยเขาทำงานเรื่องเรื่องที่แล้วอ่ะที่ทำ Mitchell versus Machine เออเรื่องนั้นก็ดีมากนะครับ ถ้าใครยังไม่ดูมีอยู่ใน Netflix นะ ไปดูกันได้ก็เออสุดยอดมากๆ แล้วก็ Across Spider-Verse เนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งหนังอีกเรื่องที่ผมรู้สึกว่าถ้าดู IMAX ได้คงแบบสะใจเต็มตาดีเหมือนกันนะ เพราะว่ามันเป็นงานที่แบบว่ามันต้องแบบมันต้องเห็นเต็มตาเออตรงนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเค ตื่นเต้นละไปดูกันดีกว่าว่าจะมีอะไรกันบ้างนะครับกับ Across Spider-Verse ไปนะตัวอย่างเริ่ม What's up Danger นะ
Sometimes, to do what's right, we have to give up the thing we want the most.
Every day I wake up knowing that the more people I try to save,
คือมึงเอาชื่อ Spider-Man คนอื่นมาแปะอย่างนี้เลยเหรอ
This is my chance to prove myself.
คือยังเอาอย่างนี้เลยเหรอ มิถุนายนนะครับ
Anyone can wear a mask.
อืม
But how you wear it, that's what matters.
อืม อืม
Miles!
อืม
Want to get out of here?
Oh, Gwen?
อืม
So wait a minute. There's an elite crew with all the best spider people in it?
อืม อืม อื
Using you guys.
ม
This is unbelievable.
อืม
This is the lobby.
ขายของเล่นเก่งชิบหาย
The whole thing was his idea.
อ่า
What's a guy got to do to join this spider team?
อืม อืม
You can never be part of this. Don't even get me started on Doctor Strange and the little nerd back on Earth nineteen ninety-nine ninety-nine.
อืม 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 อืมอืม
Come on, go easy on the kid. He had a terrible teacher.
อืม
Peter,
Miles!
อืมอืม
you have a baby?
I have
โห
I'll take it from here.
แล้วน้องน้องเป็น Spider-Man แต่เด็กเลยนะ
Sacrifice.
อืม
You have a choice between saving one person
อืม อืม
and saving every world.
อืม อืมอืม
Send me home. I can't do that.
I can do both! Spider-Man always...
Not always.
What about Uncle Ben?
If not for Uncle Ben, most of us wouldn't be here. Can't stop me now! You can't run forever, kid!
I can't lose one more friend.
Miguel, this isn't what we talked about!
You knew?
You have no idea what you're doing!
แล้วน้องใส่ชุด Spider-Man นะเมื่อกี้
How my story is supposed to go. Nah, I'm gonna do my own thing.
All stations, stop Spider-Man.
มุกเหี้ยมาก
Uh, let me guess. He died.
มันไม่ใช่แค่ มันไม่ใช่แค่แบบว่ามี Spider-Man มากขึ้นสู้กับวายร้ายตัวใหม่ แต่ดูเหมือนว่าเรื่องเนี้ย Across the Spider-Verse พยายามที่จะ break Spider Rule คือเหมือนกันว่าเหมือนกับว่าแบบ Spider-Man จะเป็น Spider-Man ได้คุณต้องสูญเสียใครบางอย่างไป ไม่ว่าจะเป็นในภาคไหนก็ตามแต่ต้องเสียแม้แต่ภาคภาคล่าสุดของของ No Way Home เนาะก็เห็นว่าตัว Spider-Man ต้องเสียเสียบางอย่างเพื่อจะได้เป็น Spider-Man แต่แต่อันเนี้ยเหมือนกับเรากำลังไมล์กำลังบอกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ทุกคนที่ต้องแบบสูญเสียทุกอย่างไม่ใช่ทุกคนต้องเลือกทางใดทางหนึ่งนะเว้ยทุกคนไม่ต้องแบบเผชิญหน้าโศกนาฏกรรมแบบนั้นได้เพราะว่า generation ใหม่คนรุ่นใหม่มันสามารถที่จะแบบหาวิธีที่เอาชนะ loop เดิมได้ของการเป็นแม้แต่การเป็น Spider-Man ที่ต้องแบบทนทุกข์อะบางทีแล้วเขาอาจจะไม่ต้องทนทุกข์แบบนั้นบางทีเขาแล้วเขาอาจที่จะต้องสามารถแหวกขนบเหล่านั้นได้ผมก็เลยรู้สึกว่าแบบเออมันมันยังหาอะไรที่เล่นอยู่ได้ไม่ใช่แค่แบบเฮ้ยมี Spider-Man อีกขึ้นมาอีกสักหนึ่งคนแล้วก็เล่าเรื่องราวที่เป็น Spider-Man แบบเดิมแต่พยายามที่จะให้ Spider-Man break ความเป็น Spider-Man ด้วยการบอกว่าเฮ้ยฉันเป็น Spider-Man แต่ว่าฉันเป็นคนแบบคนยุคใหม่เป็นรุ่นใหม่เป็นเป็นคนที่จะมา break the cycle เออ break break the cycle ให้ได้เออน่าสนใจน่าสนใจในเชิงดราม่าในเชิงภาพเนี่ยเจ๋งเหมือนเดิมนะครับแต่ผมก็มีความรู้สึกว่ามันมันไม่ได้มันไม่ได้แบบอีสเตอร์มันไม่ได้แบบว่าหนุบหนับผมรู้สึกว่าภาคแรกเป็นตัวอย่างตัวอย่างหนังที่มันมีความหนุบหนับแบบรายละเอียด detail มันเยอะไปหมดเลยดูแทบไม่ทันแต่อันเนี้ยมันมีความรู้สึกว่ามันไม่ได้ขนาดนั้นมันมีมันไปเยอะที่ Spider-Man แต่ว่าโลกมันไม่ได้มันไม่ได้หนุบหนับขนาดนั้นแต่ว่าท้ายที่สุดนะมันแค่ตัวอย่างอันนี้พูดตรงๆแค่ตัวอย่างผมเชื่อว่าหนังจริงเขาเขาคงหนุบหนับให้ให้เรามากกว่านี้เยอะมากๆแล้วก็เป็นหนึ่งในหนังที่ยังไงก็ต้องดูใน IMAX เนาะเพราะว่ามันคือหนังที่แบบมันมีความเยอะเพราะฉะนั้นก็เลยเออเอออันนี้ก็ยอดเยี่ยมนะครับถ้าให้คะแนนผมให้ สี่เต็มห้าแล้วกันสำหรับตัวอย่าง Spider-Man Across the Spider-Verse หักหนึ่งคะแนนตรงที่รู้สึกว่าในตัวอย่างเนี้ยมันยังไม่ได้หนุบหนับหรือตื่นเต้นเท่าภาคแรกมันเป็น more มันเป็นออกแนว more of the same ยังไม่รู้สึกว่าว้าวซ่าเท่าไหร่แต่ว่ามันจะมีส่วนในเชิงของดราม่าที่ผมรู้สึกว่าทำได้เข้มข้นมากๆในการที่บอกว่าเฮ้ยกูจะเบรกความเป็น Spider-Man เว้ยกูจะไม่เป็น Spider-Man ที่ต้องสูญเสียไม่ Spider-Man ที่ต้องแบบเลือกอะไรบางอย่างก็น่าสนใจดีว่าหนังจะพาเราแบบว่าเฮ้ย มันเป็นมันเป็นไปไม่ได้นะ ถ้าชีวิตนายที่นายอยากจะเป็น Spider-Man ด้วยมันต้องมีการสูญเสีย หรือจะบอกว่า เฮ้ย นายเป็นคนรุ่นใหม่ นายเป็น generation ใหม่ ได้ break the cycle ที่พวกเราติดอยู่ได้ เออ แล้วพร้อมใจทุกคนช่วยกันให้ไมล์สามารถ break the cycle ตรงนี้ได้ เออ น่าสนใจอยู่เหมือนกันว่า message ของหนังสิ่งที่หนังอยากจะเล่าคืออะไรกันแน่นะครับ อ่ะ ให้คะแนนเท่าไหร่ มีมุมมองยังไงก็ลองแชร์กันได้ในช่องแชทหรือว่าในคอมเมนต์ลงมานะครับ